เราเคยเห็น Superman ร่างทองอันทรงพลัง Batman ใส่ชุดเกราะเฮลแบทที่กล้าท้าทายต่อพระเจ้า มาในปีนี้ครับ เราจะได้พบกับร่างใหม่ของทั้งคู่ แต่ไม่ใช่ของแต่ละคนนะครับ แต่เป็นสองคนนี้รวมพลังกันเป็นร่างเดียว เหมือนกับร่างฟิวชั่นในดราก้อนบอลนั่นแหละ ร่างฟิวชั่นนี้เกิดมาในเล่มหัว World Finest ของ Mark Waid และวาดโดยแดนโมรา เนื้อหาเกิดขึ้นในช่วงอดีตที่ Poison Ivy อยู่ดีๆมาปรากฏตัวบุกเมืองเมโทรโพลิส ซึ่ง Batman กับโรบินได้แกะรอยและตามไอวี่มาถึงที่นี่ ซึ่งเมื่อ Superman มาถึงก็จัดการเธอได้อย่างรวดเร็ว แต่แท้จริงแล้วมันมีการซ้อนแผนขึ้นมาครับ เมทัลโลผู้มีหัวใจคริปโตไนท์จุดอ่อนของ Superman ปรากฏตัวตอนเขาเผลอ และฉีดสารคริปโตไนท์แดงเข้าสู่เส้นเลือดของ Superman ครับ มันทำให้เขาเกิดอาการคลั่ง ควบคุมพลังตัวเองไม่ได้ กลายสภาพผิวกลายเป็นเหล็กบ้าง กลับมาเป็นคนบ้าง นอกจากนี้มันทำให้เขาเห็นภาพหลอน โดยที่ใกล้ๆกันนั้นก็มีเงาลึกลับเฝ้ามองการโจมตีนี้อยู่ Batman กับโรบินเมื่อจัดการไอวี่และเมทัลโลเสร็จก็รีบมาดู Superman ว่าเป็นยังไง จากสภาพที่เห็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก นอนทุรนทุรายทำให้ Batman สงสารเพื่อนมาก เขานึกถึงในอดีตที่ Superman มักจะคอยช่วยงานเขาในก็อตแฮม เวลาที่ Batman นั้นตกอยู่ในอันตราย Superman มักจะคอยดูแลเพื่อนคนนี้เสมอ และครั้งนี้ Batman ต้องหาทางช่วย Superman ให้ได้ เขาโทรหาคนคนหนึ่งที่น่าจะเชี่ยวชาญและเหมาะกับอาการของ Superman ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ก็คือเหล่าสมาชิกดูมพาโทร เมื่อดูมพาโทรมาถึง Superman ก็เห็นภาพหลอนว่าสมาชิกดูมพาโทรนั้นเป็นพวกเจเนอเรลซอร์ดจึงไล่โจมตีพวกเขา และเห็น Batman เป็นเล็กซ์ลูเทอร์ ซึ่ง Batman ต้องเกลี้ยกล่อมให้ Superman มีสติขึ้นมา แต่ร่างกายของเขาเริ่มจะคุมรังสีความร้อนในตัวไม่ไหว เนกาทีฟแมนจึงใช้พลังของเขาดูดซับและควบคุมพลังงานความร้อนเพื่อไม่ให้เป็นอันตราย เมื่อร่างกายของ Superman คงที่ เขาก็นำร่างกลับไปที่ดูมแมเนอร์ที่พักของดูมพาโท หัวหน้าทีมอย่างชีฟนิวคราวเดอร์ก็รีบทำการผ่าตัดโดยใช้คริปโตไนท์ผ่าเนื้อเยื่อ Superman จนเข้าไปถึงหัวใจ ก็พบว่าหัวใจนั้นยังทำงานปกติ แต่ระบบไหลเวียนของเลือดนั้นติดพิษร้ายแรงมาก จากคริปโตไนท์สีแดง ต้องรีบเอาออก ไม่งั้น Superman จะตายในอีกไม่ช้า จึงให้เนกาทีฟแมนลองเสี่ยงมุดเข้าไปในร่างกายของ Superman ผ่านแผล เพื่อขจัดล้างพิษออกจากระบบไหลเวียนโลหิต และการเสี่ยงก็ได้ผลเนกาทีฟแมนสามารถทำได้สำเร็จร่างกายของ Superman กลับมาเป็นปกติ ดูมพาโทแจ้งว่าศัตรูที่เล่นงาน Superman น่าจะเป็นคนที่พวกเขาตามรอยอยู่ นั่นก็คือเดวิลนาจา ตำนานจากจีนเมื่อ หนึ่งพันหกร้อย ปีก่อนคริสตกาล ตำนานเล่าว่านาจา บุตรชายแห่งจักรพรรดิมหาอำนาจสงคราม นามว่าหลี่จิง ได้ถูกสังหารระหว่างรบ ทำให้หลี่จิงนั้นละทิ้งทุกอย่าง ทั้งตำแหน่ง หน้าที่ ความเรืองอำนาจของเขา ออกเดินทางทั่วโลก เพื่อหาทางชุบชีวิตลูกชายตัวเองให้ได้ จนเขานั้นยอมเป็นทาสให้กับนักเวทมนต์ผู้หนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี จอมเวทนั้นสงสารหลี่จิงครับ เพราะความภักดีของเขาจึงมอบความรู้สูตรพิเศษของเครื่องปรุง ที่สามารถมอบชีวิตให้เป็นอมตะได้ หลี่จิงจึงปรุงยา และนำไปเทราดบนศพของนาจาลูกชายของเขา แต่เมื่อเขาตื่นขึ้นและรับรู้ว่าพ่อที่เคยยิ่งใหญ่กลายเป็นทาสก็รู้สึกเสียเกียรติ และมองว่าพ่อนั้นเป็นผู้โง่เขลา เขาจึงฆ่าหลี่จิงพ่อตัวเองด้วยการตัดหัว จากนั้นนาจาจึงออกเรียนรู้ทุกสิ่งเพื่อสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่กว่ายุคของพ่อ ศึกษาทั้งเวทมนต์ของขลัง และเขาปรับตัวเก่งมากจากศาสตร์ทุกสิ่งในยุคของเขา เขาจึงรู้จุดอ่อน จุดแข็งของศัตรูเสมอหากได้เรียนรู้ก่อน นาจานั้นมีอายุที่ยืนยาว และความชั่วร้ายของเขานั้นทำให้เขาได้รับฉายาว่าเดวิลนาจา แต่นาจานั้นถูกกลุ่มซูเปอร์ฮีโร่ของ G ในอดีต House of G กักขังมันไว้ได้ ในเวลาผ่านไปพันๆปี ดูเหมือนว่ามีคนไปปลดปล่อยเดวิลนาจาออกมา และมาทำร้าย Superman ซึ่งไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นนะครับ มันยังส่งผู้ร่วมก่อการไปจัดการฮีโร่อีกหลายๆคน เช่น บิลลี่แบทสัน เดอะแฟลช วันเดอร์วูแมน แบทแมนจึงวางแผนให้ดูมพาโทนั้นออกตามหาสุสานนาจา เพื่อกักขังมันอีกครั้ง และให้โรบินกับซูเปอร์เกิร์ลย้อนเวลาไปในอดีต เพื่อขอแนวทางพิชิตนาจาจากกลุ่ม House of G ส่วนเขาและ Superman จะไปช่วยฮีโร่ที่โดนเล่นงาน ในตอนที่เขาช่วยบิลลี่แบทสัน เดอะแฟลช และวันเดอร์วูแมนอยู่นั่นเอง กรีนแลนเทิร์นฮาวจอร์แดนปรากฏกายขึ้น แต่ไม่ได้มาช่วยนะครับ มาต่อสู้กับ Batman กับ Superman โดยจับทั้งสองขังไว้ในกรง แบทแมนไม่เข้าใจเลยว่าทำไมนาจาที่เพิ่งตื่นจากการหลับไหล ถึงรู้เรื่องตัวร้าย รู้จุดอ่อนของเพื่อนๆพวกเขากันหมด เพราะว่านาจานั้นได้ครอบงำจิตใจของอัลเฟรดที่อยู่ในถ้ำค้างคาวยังไงล่ะครับ กรีนแลนเทิร์นได้โจมตีด้วยกงจักรใส่ทั้งคู่ และสามารถสร้างบาดแผลให้กับ Superman ได้อีก ก็คงเป็นเพราะว่านาจาได้ประสานเวทมนต์ลงไปในแหวนกรีนแลนเทิร์นจึงทำให้สร้างบาดแผลแก่ Superman ได้ นาจาปรากฏตัวด้านหลังและจับ Batman โดยมันบอกว่าต้องการทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ จึงเป็นสาเหตุที่มาเล่นงานพวกฮีโร่ที่จะขวางทางเขา Superman ตอนนี้ต่อสู้กับกรีนแลนเทิร์นไม่ได้เลยครับ เพราะว่ามีพลังเวทมนต์อยู่ในตัวของฮาวจอร์แดนด้วย และขณะที่กรีนแลนเทิร์นกำลังจะเผด็จศึก Superman นั้น Batman ก็สลัดหลุดจากนาจามาได้ และนำเอาหินของด็อกเตอร์อัลเคมีที่เป็นวัตถุเวทมนต์สีเหลืองมาปกป้อง Superman ไว้ได้ทัน ในตอนนั้น Batman ก็นึกอะไรมาได้ แหวนกรีนแลนเทิร์นมันถูกควบคุมด้วยพลังแห่งความกล้า ซึ่งฮาวจอร์แดนเป็นผู้ที่มีความกล้าแกร่งที่สุดในโลก อาจจะมีมากกว่า Superman และ Batman ด้วยซ้ำ แต่ถ้าเกิดเราทั้งสองรวบรวมความกล้าเป็นหนึ่งเดียว มันก็จะมีมากกว่าฮาวจอร์แดนซะอีก ซึ่งนั่นอาจจะทำให้แหวนเลือกผู้ใช้คนใหม่ ทั้งสองจึงเพ่งสมาธิไปที่แหวนกรีนแลนเทิร์นรวบรวมความกล้าสองจิตให้กลายเป็นหนึ่งเดียวให้ได้มากที่สุด จนสุดท้ายแหวนหลุดออกมาจากนิ้วของฮาวจอร์แดน และพุ่งตรงมายังทั้งสอง ผนึกร่างทั้งคู่ให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ที่ทรงพลังซูเปอร์แบทแมน นาจาจึงรีบเรียกฮีโร่ที่เขาล้างสมองให้มาช่วยสู้ Firestorm Red Tornado Wonder Girl แถมยังมี Martian Manhunter Kid Flash Black Canary จิต Superman กำลังงงว่าเกิดอะไรขึ้น ตัวตนใหม่นี้เกิดขึ้นมาเพราะเวทมนต์ของนาจาที่อยู่ในแหวน หรือเป็นที่แหวนเองที่ทำให้เกิดขึ้นได้ Batman บอกว่าอย่าเพิ่งชวนคุยเลย มีสมาธิหน่อย จงงัดอาวุธที่เสกได้ด้วยจินตนาการมาสู้กับพวกเขาซะ และเขาก็เสกแบตเตอแรงระเบิดปาไปยังศัตรู มาเชียนยิงเลเซอร์ใส่เขาแต่ก็เอามือยกป้องกันได้อย่างสบาย แล้วยิงแสงเลเซอร์กรีนแลนเทิร์นกลับไป จากนั้นก็ใช้พลังปิดปากแบล็คคานารีถ่วงเท้าคิดแฟลตพวกเขาจัดการเพื่อนที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างสบาย แต่ตอนนี้ปัญหาคือพลังของแหวนกรีนแลนเทิร์นที่เชื่อมกายพวกเขากำลังจะหมด เขาจึงรีบจัดการนาจาและพาพุ่งออกไปนอกโลก และต่อยกันตกลงมากลับสู่ชั้นบรรยากาศ แต่พลังมันดันหมดพอดี ทั้งสองโดนจับแยกร่าง โชคดีที่ซูเปอร์เกิร์ลมาช่วยทัน โดยในตอนนี้ร่างกายของนาจานั้นอ่อนแรงลงหลังจากที่สู้กับซูเปอร์แบททำให้มันสลบไปเมื่อโดนซูเปอร์เกิร์ลพุ่งใส่ ซูเปอร์เกิร์ลเพิ่งกลับมาจากเส้นเวลาในอดีต รู้วิธีกักขังนาจาแล้ว วิธีของมันก็คือต้องมีคนปิดประตูจากด้านในสุสานด้วยลูกแก้วเวทมนต์ที่ทาง House of G มอบให้มา แปลว่าต้องมีคนสละชีวิตตัวเองเท่านั้นครับ ส่วนโรบินนั้นพลัดหลงกับเธอตอนที่กำลังเดินทางกลับเส้นเวลาเดิม และทั้งหมดก็รีบเดินทางไปยังสุสานของนาจา ที่ดูมพราโทระบุตำแหน่งว่าอยู่ที่เกาะคาวโทมาลทิส และคุยกันว่าใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ปิดประตู และต้องรีบแล้วแหละ เพราะนาจามันฟื้นตัวได้ไวมาก Superman ไม่คิดมากบอกว่าเขานี่แหละครับ ขออาสาไปเองซูเปอร์เกิร์ลบอกว่าไม่ เพราะความรู้สึกผิดที่ทำให้โรบินติดอยู่ในกระแสเวลา เธอเสนอตัวเองเพื่อจะได้ไถ่บาป แต่ดูมพาโทไม่เอาด้วย เพราะโลกนี้ยังต้องการฮีโร่อย่างพวกเขาอยู่ ให้พวกเขาเข้าไปเถอะ มัวแต่เถียงกันครับ ตอนนี้เจ้านาจามันตื่นขึ้นแล้ว และใช้พลังเข้าสิงร่าง Superman เพื่อจัดการทุกคนในนี้ ดูมพาโทก็โดนเล่นงานด้วย โรบอทแมนจึงไม่มีทางเลือกวิ่งเข้าไปต่อยหน้านาจา ทั้งที่ไม่คิดว่าจะต่อยมันโดนนะครับ แต่มันโดนเข้าอย่างจังเลย เพราะอะไรล่ะเนี่ย ทุกคนงงกันหมด ทั้งที่ต่อยธรรมดาแต่ว่านาจานั้นล้มไม่เป็นท่าซูเปอร์เกิร์ลนึกถึงคำสอนของ House of G มาได้ ว่าการป้องกันของนาจานั้นมันเกิดขึ้นจากการที่มันนั้นได้เตรียมตัวทุกสิ่งทุกอย่างในยุคของมัน แต่ในยุคนี้มันเพิ่งตื่นขึ้นมา มันจึงไม่สามารถป้องกันกับบางสิ่งที่มันไม่รู้จักได้ อย่างเช่น หุ่นยนต์ เหล็ก หรือว่าไฟฟ้าที่ในยุคมันไม่เคยมีเกิดขึ้นมาก่อน ฉะนั้นแล้วโรบอทแมนจึงสามารถกระทืบมันได้เลยครับ Batman จึงบอกให้โรบอทแมนอัดแหลกไปเลย พวกฮีโร่ก็ได้สติกลับมา Superman รีบบินไปที่ป้อมปราการแห่งความสันโดษเพื่อหยิบอะไรบางอย่าง ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้นาจาจะปรับตัวกับไฟฟ้าและเหล็กได้แล้ว มันก็โต้กลับอัด Batman กับโรบอทแมนกระเด็น ทันใดนั้นเอง Superman ปรากฏตัวขึ้น หยิบเอาปืนแฟนทอมโซนยิงใส่มัน เพื่อขังมันอยู่ในมิติแห่งความว่างเปล่า ดูสิว่ามันจะปรับตัวออกมาจากเทคโนโลยีของชาวคริปโตเนียนได้หรือไม่ เมื่อนาจาถูกขังในแฟนทอมโซนใครๆก็นึกว่าสำเร็จ แต่แป๊บเดียวมันก็ปรับตัวและแหกประตูแฟนทอมโซนออกมาจนได้ ตอนนี้ทางเดียวที่จะขังมันได้ก็คือวิธีเดิม โดยการใช้เวทมนต์ Superman จึงรีบเอาศิลาแห่ง House of G และพุ่งเข้าไปพานาจาไปยังในสุสานแล้วปิดประตูในทันที Batman รีบไปที่ประตูและหาทางช่วย Superman ออกมาครับ แต่โรบอทแมนบอกว่าทำใจเถอะ Superman คงไม่ได้ออกมาอีกแล้วแหละ และ Batman ก็นึกขึ้นมาได้ครับว่าปืนแฟนทอมโซนของ Superman มันหายไปไหนกัน แน่ละ Superman เอาเข้าไปด้วย และยิงลำแสงใส่ตัวเองเพื่อเข้าไปในแฟนทอมโซน และก็ทำลายปืนนั้นทิ้งซะ เพราะเขาคิดจะหนีออกมาจากประตูมิติที่นาจานั้นแหวกออกมา เหล่าฮีโร่จึงรีบไปที่ประตูมิติที่กำลังจะปิดลง และคว้ามือ Superman ไว้ได้ ดึงเขาออกมาได้อย่างสำเร็จ ตอนนี้นาจาก็ถูกขังไว้ในที่ที่ของมันแล้ว ทุกอย่างกลับมาสู่ปกติอีกครั้งหนึ่ง และภารกิจต่อไปของ Batman คือการตามออกหาโรบินที่หายไปในกาลเวลา นั่นก็เป็นเรื่องราวต้นกำเนิดของร่างฟิวชั่นซูเปอร์แบทแมนนะครับ ที่ออกมาสั้นสั้นแต่ผมเชื่อว่าในอนาคตร่างนี้ก็จะถูกใช้งานกลับมาบ่อยครั้งมากขึ้น เพราะว่าล่าสุดใน Dark Crisis on Infinite Earth ร่างนี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อต่อสู้กับ Deathstroke ประมาณนี้แหละครับสำหรับร่างฟิวชั่น พบกับสาระน่ารู้จากโลก DC Comics ได้ในช่อง DC Universe Club นะครับ ส่วนตอนหน้านั้นจะเป็นอะไรก็คอยติดตามกันให้ดีนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง DC Universe Club นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ